พระองค์เป็นเพียงผู้บอก เราทั้งหลายต้องฝึกเองต้องเดินตามเอง ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกมีคนมาเย้ยหยันพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ คำสอนก็ยังอยู่ทำไมบางคนถึงนิพพานทำไมบางคนไม่ถึง พระองค์ก็บอกพระองค์เป็นเพียงผู้บอก ก็เลยย้อนถามพราหมณ์พราหมณ์ชำนาญทางไปเมืองราชคฤห์ สอนให้คนไปเนี่ยมีคนหลงก็มีคนไปถึงก็มี พราหมณ์ก็บอกจะโทษเขาได้ยังไงเขาก็แค่บอกทางไอ้คนเดินมันเดินผิดเอง พวกเราทั้งหลายเดินผิดบ้างถูกบ้าง เดินตามคำสอนของคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง วันนี้ลองมาละความเห็นของคนอื่นลองมาเดินตามความเห็นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ใช่มาเดินตามความเห็นของอาจารย์คึกฤทธิ์ ไม่เกี่ยว อาตมาเป็นแค่สาวกที่นำคำตถาคตมาถ่ายทอด ตำราทั้งหมดที่ทำขึ้นมา ไม่เคยมีคำของอาจารย์คึกฤทธิ์ให้ไปสนใจ อาตมามีแค่คำอนุโมทนาในการทำหนังสือคำที่ให้สนใจคือคำของตถาคต บอกเล่มข้อหน้าเต็มไว้ให้หมด